สวัสดีค่ะ พบกันเวลาเดิม ห้าโมงเย็นของทุกๆวันกับช่องเปิดกรุพระขายถูก นี่ก็จะเป็น อี พี ที่ สองร้อยสามสิบเก้า แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็มาอุดหนุนพระจากทางช่อง ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ค่ะอย่าลืมนะคะ สนใจองค์ไหนชอบองค์ไหนรีบโทรรีบทักนะคะ ขอแจ้งให้ทุกๆท่านทราบด้วยนะคะ ว่าทางช่องไม่มีเก็บปลายทางนะคะ ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทรเลยค่ะ วันนี้ก็มีพระสวยๆมาฝากกับทุกๆท่านมากมายเลยค่ะ จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมไปดูกันเลยค่ะ องค์แรกในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญพระชัยหลังช้างหลังพอปลอปลุกเสกพิธีใหญ่สภาพสวย สภาพสวยนะคะ วันนี้ก็จัดมาให้ทุกท่านสองเหรียญเลยค่ะ ด้านหลังจะเป็นพอปลอนะคะ สำหรับเหรียญพระชัยหลังช้างนะคะ สภาพสวยก็จะอยู่ที่เหรียญละสองร้อยค่ะ ถ้าท่านใดรับคู่ก็จะอยู่ที่สี่ร้อยนะคะ สวยทั้งสององค์ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญสมเด็จโตวัดสตือจังหวัดอยุธยาปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เนื้อทองแดง รมดำ สภาพสวย สภาพสวยนะคะ สำหรับเหรียญสมเด็จโตวัดสตือนะคะ สภาพสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ สวยๆเดิมๆ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้รุ่นทะเลซุง ปี สองพันห้าร้อยแปด พิมพ์บัวหกนิยม เนื้อฝาบาทกระไหลทอง น่าใช้น่าเก็บนะคะ สวยๆเดิมๆ ผิวสวยผิวเป็นลุ้งเลยนะคะ สภาพเดิมๆเลยค่ะ สำหรับหลวงปู่ทวดนะคะ รุ่นทะเลซุงนะคะ สวยๆ องค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น เหรียญหลวงพ่อกวยหลังหนุมานปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ออกวัดหนองแขมจังหวัดชัยนาทเนื้อกระไหล่ทองตอกโค้ด เลี่ยมพลาสติกสามห่วงพร้อมใช้ เลี่ยมพลาสติกสามห่วงนะคะพร้อมใช้น่าใช้น่าเก็บค่ะเหรียญสวยเลี่ยมดีนะคะ น่าใช้มากค่ะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อกวยออกวัดหนองแขมนะคะเลี่ยมสามห่วงองค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะพร้อมใช้นะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อพระพุทธชินราชรุ่นเสาห้าปลุกเสกปี สองพันห้าร้อย เนื้อทองผสมตอกโค้ดใต้ฐานสภาพสวยน่าเก็บน่าสะสมค่ะสภาพสวยนะคะตอกโค้ดบริเวณใต้ฐานค่ะ ตอกโค้ดใต้ฐานนะคะสภาพสวยค่ะ สำหรับรูปหล่อพระพุทธชินราชนะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ ค่ะน่าเก็บน่าใช้นะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระกิ่งมหาลาภหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีกรุงเทพไม่ทราบปีสร้างเนื้อทองแดงหุ้มก้นกระไหล่ทอง สวยมากเลยนะคะน่าใช้น่าเก็บค่ะ ค่ะสำหรับพระกิ่งมหาลาภนะคะหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีกรุงเทพไม่ทราบปีสร้างองค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะสวยเดิมนะคะน่าใช้น่าเก็บเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่คุดใหญ่เนื้อดินใส่ตลับพร้อมใช้ น่าใช้น่าเก็บนะคะ เก่ามากค่ะถ้าท่านใดรับไปก็สามารถนำไปใช้นำไปขึ้นคอได้เลยนะคะค่ะสำหรับพระหลวงพ่อปานนะคะพิมพ์ขี่คุด ใหญ่เนื้อดินนะคะใส่ตลับพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่สี่ร้อยค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพญาเต่าเรือนหลวงพ่อโตรุ่นแรกวัดลาดย่าแพรกจังหวัดนครปฐมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กระไหล่ทองลงยา เลี่ยมกรอบทองไมคอนอย่างดีพร้อมใช้น่าใช้น่าเก็บนะคะ พญาเต่าเรือนนะคะเหรียญสวยมากค่ะลงยาได้สวยนะคะกระไหล่ทองเต็มนะคะ ยิ่งเลี่ยมกรอบทองไมคอนสวยๆน่าใช้มากค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญพญาเต่าเรือนลงยาเลี่ยมกรอบทองไมคอนสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สามร้ ร้อยห้าสิบค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นล็อกเก็ตหลังเข็มกัดหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานีสภาพสวยมาก สวยมากนะคะ มีล้อมเพชรนะคะสวยเดิมค่ะด้านหลังกัดไม่หักนะกัดสมบูรณ์ค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะสวยๆเดิมๆสวยมากค่ะ สำหรับล็อกเก็ตหลังเข็มกัดหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงนะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นแหวนพิรอดหัวตะกร้อพิมพ์ ขัดเดียวเนื้อ ทองผสมหลวงพ่อสายวัดท้องคุ้งจังหวัดอ่างทองสภาพสวยเดิม วงก็ค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะเป็น พิมพ์ขัดเดียวนะคะหัวโตนะคะน่าใช้จริงๆค่ะ เป็นเนื้อทองผสมนะคะ น่าใช้จริงๆนะคะ ค่ะสำหรับแหวนพิรอดหัวตะกร้อพิมพ์ขัดเดียวนะคะเนื้อทองผสมหลวงพ่อสายวัดท้องคุ้งจังหวัดอ่างทองสวยๆเดิมๆวงนี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จเนื้อผงหลังก้างปลาเนื้อจัดดีมากเก่าไม่ทราบที่สภาพสวยสภาพสวยนะคะเก่าจัดมากเลยนะคะสำหรับพระสมเด็จนะคะด้านหลังก็จะฝังก้างปลานะคะเก่ามากจริงๆค่ะแต่น่าเสียดายนะคะ ที่ไม่ทราบที่นะคะถ้าท่านใดทราบที่ก็จัดไปเลยนะคะ ค่ะสำหรับพระสมเด็จเนื้อผงหลังก้างปลาเนื้อจัดเนื้อดีองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อยค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะกับราคาเบาๆสามร้อยเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จปกโพเนื้อผงน้ำมันหลังพระแม่ธรณีบีบมวยผมหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาท เลี่ยมพลาสติกเปิดหน้าหลังอย่างดีพร้อมใช้ น่าใช้น่าเก็บนะคะที่สำคัญราคาไม่แรงนะคะสามารถเก็บได้ไม่หนักนะคะ เลี่ยมเก่าจริงๆนะคะน่าใช้จริงๆค่ะ สำหรับพระสมเด็จปกโพนะคะ เนื้อผงน้ำมันหลังพระแม่ธรณีบีบมวยผมนะคะ สวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่ ห้าร้อยค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะ สวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังยันตุ๊กตาตอกโค้ดเลี่ยมพลาสติกเดิมน่าใช้น่าเก็บนะคะ เดิมๆนะคะสำหรับ รูปหลวงพ่อกวยนะคะด้านหลังก็จะเป็นแผ่นทองแดงนะคะตอกยันชื่อวัดแล้วก็พศนะคะ นี่ก็จะเลี่ยมเดิมๆจากวัดเลยนะคะน่าใช้น่าเก็บจริงๆนะคะตอนนี้นะคะราคายังหาซื้อได้นะคะอนาคตนะคะมีแรงนะคะสำหรับรูปหลวงพ่อกวยค่ะค่ะสำหรับรูปหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทนะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สวยๆเดิมๆบานนี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะกับราคาเบาๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระหลวงพ่อโตเนื้อดินบางกระทิงจังหวัดอยุธยาลงรักปิดทองเดิมใส่ตลับสแตนเลสพร้อมใช้ น่าใช้น่าเก็บนะคะ เก่ามากนะคะลงรักปิดทองนะคะ เป็นหลวงพ่อโตนะคะ น่าใช้น่าเก็บนะคะถ้าท่านใดรับไปก็สามารถนำไปใช้นำไปขึ้นคอได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับ พระหลวงพ่อโตเนื้อดินบางกระทิงจังหวัดอยุธยานะคะใส่ตลับสแตนเลสพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญรุ่นพันล้านหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่พิมพ์จัมโบ้ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เนื้อทองแดงใส่ตลับสแตนเลสพร้อมใช้น่าใช้น่าเก็บนะคะสวยมากนะคะสำหรับเหรียญนี้เหรียญก็สวยตลับก็สวยค่ะน่าใช้น่าเก็บจริงๆค่ะ สำหรับเหรียญหลวงพ่อคูณพันล้านนะคะวัดบ้านไร่สวยๆเลี่ยมกรอบสแตนเลสพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระกิ่งพอปลอในหลวงหกรอบปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง สำนักนายกรัฐมนตรีจัดสร้าง เนื้อโลหะผสมกล่องเดิมน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะพระสวยพระเดิมนะคะ พร้อมกล่องเดิมๆค่ะน่าใช้ค่ะ ค่ะสำหรับพระกิ่งพอปลในหลวงหกรอบนะคะสวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพยัคฆ์เงินล้านหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนื้อทองแดงลงยาจีวรพร้อมกล่องสวยมาก น่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะเหรียญสวยเหรียญเดิมเลยนะคะผิวสวยผิววิ้งค่ะ สำหรับเหรียญหลวงพ่อพัดนะคะเหรียญพยัคฆ์เงินล้านสวยๆเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะพร้อมกล่องเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นแผ่นยันท้าวเวสสุวรรณ ขนาดบูชาเคลือบพลาสติกติดบ้านเรือนดีมากน่าใช้น่าเก็บนะคะ ไซส์นี้ก็เป็นขนาดบูชานะคะติดบ้านติดรถได้ดีนักแลนะคะ เห็นไหมคะ น่าใช้จริงๆนะคะเคลือบพลาสติกให้พร้อมเลยนะคะ ค่ะสำหรับแผ่นยันท้าวเวสสุวรรณนะคะขนาดบูชาเคลือบพลาสติกอย่างดีนะคะสวยๆเดิมๆชิ้นนี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นประหลัดขิกไม้บรรจุกิ่งจานอักขระยันหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระจังหวัดนครปฐมสภาพสวย สภาพสวยนะคะ ตัวนี้ก็จะบรรจุกิ่งนะคะ ค่ะ ดังนะคะ ยังสวยนะคะสวยเดิมน่าใช้น่าเก็บนะคะเจาะรูไว้สำหรับไว้ใช้งานได้เลยนะคะน่าใช้น่าเก็บจริงๆค่ะค่ะสำหรับประหลัดขิกนะคะสวยๆเดิมๆชิ้นนี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อยค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะกับราคาเบาๆสามร้อยเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระขุนแผนผงพายกุมารหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองเนื้อผงหน้ากากกระไหล่ทองกล่องเดิมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สวยเดิมนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ พระสวยพระเดิมนะคะก็จะลงทองที่องค์พระนะคะสวยมากค่ะ เป็นพระขุนแผนที่น่าใช้น่าเก็บนะคะ ค่ะสำหรับพระขุนแผนนะคะ ผงพายกุมารหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่สวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่สอง ร้อยห้าสิบค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดวัดถ้ำผาเด่นจังหวัดสกลนครปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ชุดหน้ากากเงินกล่องเดิม หนึ่งชุดก็จะมีด้วยกันสามชิ้นนะคะหรือสามเหรียญนะคะสวยหมดทุกเหรียญนะคะเดี๋ยวเรามาชมด้านในชัดๆกันค่ะ สวยนะคะสวยเดิมสภาพสวยมากค่ะ องค์แรกก็จะเป็นเหรียญรูปไข่หน้ากากเงินนะคะผิวสวยมากนะคะผิววิ้งผิวเป็นลุ้งนะคะ เหรียญที่หนึ่งค่ะเหรียญที่สองก็จะเป็นรูปเสมานะคะหน้ากากเงินเหมือนกันนะคะผิวสวยผิวเดิมนะคะน่าใช้น่าเก็บค่ะวิ้งเลยนะคะ สวยมากค่ะเหรียญที่สามก็จะเป็นรูปไข่นะคะหน้ากากเงินเหมือนกันนะคะแต่นั่งเต็มองค์ค่ะ ผิวสวยผิวเดิมนะคะน่าใช้น่าเก็บจริงๆนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่ทวดวัดถ้ำผาเด่นนะคะ ชุดนี้กล่องนี้มีด้วยกันสามเหรียญก็จะอยู่ที่ชุดละหกร้อยค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะหน้าเงินหมดนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระชุดนะคะแต่เป็นพระผงนะคะก็จะเป็นพระผงหลวงพ่อโสธรรุ่นประวัติศาสตร์เปิดอาคารสำนักงานตำรวจแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ครบชุดกล่องเดิมน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเรามาชมพระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะพระสวยพระเดิมนะคะด้านในก็จะมีด้วยกันสามองค์นะคะ เป็นเนื้อผงหมดนะคะสวยหมดค่ะ ค่ะด้านหลังก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะเหมือนกันทั้งสามองค์นะคะด้านหลังเหมือนกันนะคะสวยสมบูรณ์นะคะน่าใช้น่าเก็บนะคะพร้อมกล่องเดิมๆค่ะ ค่ะสำหรับพระชุดนะคะ หลวงพ่อโสธรรุ่นประวัติศาสตร์นะคะ เปิดอาคารสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะชุดนี้ก็จะอยู่ที่ชุดละ สี่ร้อยค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะกับราคาเบาๆสี่ร้อยได้ถึงสามองค์พร้อมกล่องเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นมีดหมอนะคะจะเป็นมีดหมอหลวงพ่อกวยพิมพ์นาคเกี้ยวนะคะวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทใบเหล็กยาวห้านิ้วด้ามไม้ฝักไม้สภาพสวยค่ะ สภาพสวยนะคะถือว่าสมบูรณ์นะคะ ด้ามใหญ่นะคะ ยาวห้านิ้วนะคะสำหรับด้ามนี้ นี่ค่ะ ฝักไม้ด้ามไม้นะคะ ใบมีดค่ะ ค่ะสำหรับมีดหมอหลวงพ่อกวยนะคะ ยาวห้านิ้วนะคะใบเหล็ก สภาพสวยนะคะด้ามไม้ฝักไม้ ด้ามนี้ก็จะอยู่ที่เก้าร้อยค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสภาพสวยเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะแล้วเราก็มาถึงชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะชิ้นสุดท้ายในวันนี้ก็จะเป็นประคำไม้ร้อยแปดเมตรเส้นใหญ่หลวงพ่ออุตตมะวัดวังวิเวกการามจังหวัดกาญจนบุรี เต็มเส้นนะคะสภาพดีหายากน่าเก็บน่าสะสมนะคะ ก็จะเป็นเส้นใหญ่นะคะ เป็นประคำไม้นะคะร้อยแปดเมตรนะคะ สมบูรณ์นะคะ แต่เส้นนี้ไม่มีเหรียญนะคะมีแต่ประคำนะคะถือว่าสมบูรณ์นะคะนี่ค่ะ สภาพสวยเดิมเลยค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะ ถ้าท่านใดไม่มีนะคะสามารถนำไปใช้ได้เลยนะคะสำหรับประคำหลวงพ่ออุตตมะเส้นนี้นะคะสภาพสมบูรณ์ค่ะค่ะสำหรับประคำนะคะประคำไม้ร้อยแปดเมตรเส้นใหญ่หลวงพ่ออุตตมะนะคะสวยๆสมบูรณ์เส้นนี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบค่ะสมบูรณ์มากเลยนะคะน่าใช้น่าเก็บค่ะแล้วนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องแล้วเราจะไปเปิดกุพระร่วมกันขอบคุณมากค่ะ